อยากจะมางานประเพณีอีดิลอัฎฮาครับ
งานนี้จะมีวันพรุ่งนี้ครับผม
วันพรุ่งนี้
วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอีดอัฎฮา
อ๋อ
เป็นอีดใหญ่ของอิสลามเรา
ครับ
ซึ่งเราเนี่ยก็จะละหมาดพร้อมกันทั่วโลกเลย
ครับ อีดนี่แปลว่าอะไรครับ
อีดนี่แปลว่าวันรื่นเริง
วันรื่นเริงครับผม
ใช่เขามีอีดเล็กกับอีดใหญ่อีดินฟิตรีกับอีดินอัฎฮา อีดินอัฎฮา
ที่จะจัดวันพรุ่งนี้เป็นอีดใหญ่อีดิลอัฎฮา
ใช่ครับ ใช่อีดินอัฎฮาเนี่ยก็คือมันเป็นในช่วงของพิธีการฮัจญ์
อ่า
อยู่ในเดือนซุลฮิจญะห์
ครับ
ที่มีพิธีการมีเหตุการณ์ของการเสียสละของท่านศาสดา
ครับ เราจะเห็นในภาพข่าวคนไปนครเมกกะกันช่วงก็คือช่วงนี้แหละ
ใช่ครับผมคนที่มีความสามารถเขาจะไปทำฮัจญ์กัน
อ๋อ ครับ
ไปแสวงบุญกันที่นู่นตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์คำเรียกร้องของพระเจ้า
ครับ ครับ
นะครับส่วนคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็จะมี กิจกรรมที่แตกต่างกันที่นี่เนี่ยก็จะมีการเชือดกุรบานที่นี่
อ่า เชือดกุรบานคืออะไรครับ
เชือดกุรบานนี่คือเป็นการนึกถึงเรื่องราวของศาสดาที่มีการเสียสละ
ครับ ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยที่มีความสามารถเนี่ยเสียสละทรัพย์สินของตัวเองเพื่อจะลงหุ้นในการทำเชือดกุรบานเพื่ออัลลอฮ์
อ่า ครับ
เพื่อพระเจ้าใช่
เชือดอะไรครับเป็นวัว
ส่วนมากบ้านเราเนี่ยก็จะมี2แบบก็คือ2อย่างก็คืองัวกับแพะ
ผมไปดูได้ไหมครับ
ได้ ที่
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
ตัวนี้เป็นวัวกุรบาน
มากี่ตัวแล้วครับวันนี้
4ตัว
4ตัว
ใช่วัวกุรบานนี่ก็มีหลักเกณฑ์ด้วยว่า
ครับ
อายุต้องเกิน2ปีจะดูยังไงล่ะว่า2ปีเนี่ย
นั่นน่ะสิ
ดูที่ฟันมีการเปลี่ยนฟันก็
วัวเขามีเปลี่ยนชุดฟันเหมือนคนเงี้ยเหรอฟันน้ำนมฟันแท้เงี้ยเหรอครับอ๋อเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับผมนั่นแหละ คือการที่เราจะถวายต่อพระเจ้าเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นวัวที่ดีที่สุด
อ๋อ
อันนี้คือหลักการของศาสนาด้วยสิ่งสำคัญก็คือจะไม่มีตำหนิไม่มีความพิการพวกนี้เนี่ย
ครับ
เราต้องดูดี
ต้องเป็นตัวผู้ตัวเมียยังไง
ๆได้หมด
ได้หมด
ได้หมดอันนี้ก็เป็นสถานที่หนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ตัวนี้น่าจะแถวนี้
อ๋อ4ตัวนี้คนละที่กัน
คนละที่กันเพราะว่าเราไม่อยากให้สัตว์เวลาเชือดเ
อ้าวเหรอครับ เห็นกันและกัน
ห็นตอนที่เชือดตัวอื่น
อ๋อมันจะมีเสียงร้องหรือว่าแบบ
ก็มันจะมีปฏิกิริยามันเสียใจ
อ๋อ
ประมาณนั้นครับผม
คิดถึงใจเขาด้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
ครับแล้ววันนี้ตรงนี้ต้องทำอะไรไหมครับ ปล่อยน้องกินหญ้า
วันนี้ตรงนี้น่าจะเตรียม ที่ปูอาจจะเป็นทางมะพร้าวหรือพวกใบตอง
นอกจากการจัดเตรียมสถานที่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือมีดที่จะใช้ในการ เชือด สัตว์พรุ่งนี้ มีดต้องมีอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ความพิเศษของมันก็คือต้องคมเพราะว่าจะทำให้สัตว์เนี่ยทรมานน้อยที่สุด คือให้ตายเร็วที่สุดเหมือนเราเชือดเร็วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีดมันไม่คมเนี่ยเราเชือดไม่ค่อยเข้าเนี่ย มันก็ ใช้เวลานานในการที่จะย่ำที่จะเชือดให้
ทรมาน ยังไงเราก็ต้องเคารพชีวิตของเขาด้วยเหมือนกัน
ใช่ใช่
แล้วมีดนี่ต้องเป็นเล่มเดิมทุกปีไหมครับพี่หม่ำ
ไม่หรอกอาจจะเปลี่ยนเล่มอื่นก็ได้คือไม่ได้ฟิกว่าไอ้ตัวมีดต้องเป็นมีด
ไม่ต้องมีดเฉพาะอะไรอย่างนั้น
ไม่ ได้ลงอาคมไม่ได้มีอะไรเลย
ครับ
ให้คมอย่างเดียว
โอเค
ใช่
แล้วเวลาที่เชือดนี่ต้องมี พิธีอะไรเป็นพิเศษไหมครับขั้นตอนเป็นใช่ครับ
คนที่เชือดเนี่ยก็จะมีการตั้งเจตนาว่าเรา จะเชือดอะไรเชือดงัวอะไรงัวกุรบาน
ครับ
เชือดเพื่ออัลลอฮ์เชือดเพื่อพระเจ้าเป็นงัวที่เรามาทำกุรบาน
ครับ
ทิศทางนี่ก็ต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ทำไมต้องให้วัวหันหน้าไปทางทิศตะวันตก
ทิศตะวันตกเนี่ยมันจะไปตรงกับทิศกิบลัตก็คือทางที่ซาอุดิอาระเบียก็คือมี
การเตรียมงานวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเตรียมน้องวัวให้พร้อมเตรียมสถานที่ที่จะทำการเชือดสัตว์วันพรุ่งนี้รับมีดให้คม
ครับ
นะครับเตรียมจิตใจให้พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาที่มัสยิดดารุสลามนี้ตอนประมาณสัก
ใช่
7 โมงเช้าเพื่อมาร่วมละหมาดพร้อมๆกันก่อน
ใช่